อ่ะไปดูที่ข่าวดีของวงการกอล์ฟไทยนะครับ เมื่อคืนนี้นักกอล์ฟไทยได้แชมป์
ค่ะ
แอล พี จี เอ ทัวร์ก็เป็นกอล์ฟ แอล พี จี เอ ทัวร์รายการมิซูโฮอเมริกาโอเพ่นแข่งกันที่นิวเจอร์ซีย์ที่สหรัฐอเมริกานะครับ ชิงเงินรางวัลรวมประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาท วันสุดท้ายโปรจีโน่ อาฒยา ฐิติกุลครับ นักกอล์ฟสาวไทยมืออันดับสองของโลก จบวันที่สามเนี่ยเป็นผู้นำออกสตาร์ทวันสุดท้ายในฐานะผู้นำนะครับ
อืม ค่ะ
ทำเพิ่มอีกสามอันเดอร์จากสามเบอร์ดี้ที่หลุมหนึ่งหลุมเก้าแล้วก็หลุมสิบเจ็ด รวมสี่วันสกอร์อยู่ที่สิบเจ็ดอันเดอร์พาร์ก็คว้าแชมป์ไปนะครับ ก็ชนะอันดับสองไปถึงสี่สโตรกนะ
ค่ะ
รับเงินรางวัลไปประมาณสิบห้าล้านบาทนะครับก็เงินรางวัลรายการนี้เนี่ยแชมป์ได้เงิน สี่แสนห้าหมื่น เหรียญสหรัฐคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสิบห้าล้านบาทนะครับ
ค่ะ อานะคะ
ก็เป็นแชมป์ แอล พี จี เอ ทัวร์รายการที่ห้าในการเล่นอาชีพของเธอละ
อืมนะคะ
อืม
ส่วนรองแชมป์นี่ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ
ครับ
เป็นโปรฝรั่งเศสสายเลือดไทยเซลีนบูติเย่ค่ะ
อืม
ก็วันสุดท้ายเนี่ยทำอีเวนต์พาร์นะคะ จบที่ สิบสาม อันเดอร์พาร์แพ้โปรจีนไปถึง สี่ สโตรกเลยค่ะ อันดับที่ สาม ร่วมเป็นคาโลตาซิกันดาจากสเปนนะคะแล้วก็เป็นแอนเดรียรีเจ้าถิ่นนะคะ
อืม
มีคนละ สิบสอง อันเดอร์พาร์ก็คว้าอันดับที่ สาม ร่วมกันไปนะคะ ส่วนเนลลี่คอร์ด้าแชมป์เก่าแล้วก็มือวางอันดับหนึ่งของโลกชาวอเมริกัน สกอร์เนี่ยจบที่ สิบเอ็ด อันเดอร์พาร์อยู่อันดับที่ ห้าร่วมค่ะ
อืม ครับมีช่วงหนึ่งของเนลลี่คอด้าเนี่ยตามหลัง เอ่อทางโปรจิโน่อยู่แค่สโตรกเดียวนะ
ค่ะ
แต่เริ่มออกอาการมาพลาดในช่วงหลุมที่เก้า
อืม
นะครับแล้วก็ช่วงเก้าหลุมสุดท้ายเนี่ยไปเสียโบกี้ด้วยนะครับเสียไปสองโบกี้อันดับก็เลยเอ่อเรียกว่ามาอยู่ที่อันดับที่ห้าไป
ค่ะ อ่า แล้วก็โปรจีนนี่มา
อืม
speed ในช่วงวันที่ สามด้วยนะคะมาเร่งได้ถึง
อืม ครับ
หก อันเดอร์พาร์เลยด้วยนะคะ
ใช่ ก็เธอบอกว่าช่วงเก้าหลุมแรกเธอพัตต์ไม่ค่อยดีนะ
ค่ะ
สำหรับโปรจิโน่นะครับแต่ว่าช่วงเก้าหลุมหลังเนี่ยถือว่าพัตต์ดีขึ้น
อืม ค่ะ
ก็เลยพาให้ได้แชมป์นะครับ ปีที่แล้วเนี่ยโปรจิโน่ได้รางวัล Race to ซี เอ็ม อี Globe หรือว่านักกอล์ฟที่เงินรางวัลสะสมสูงที่สุด
ค่ะ
แล้วก็ได้โบนัสไปสี่ล้านเหรียญสหรัฐนะครับปีนี้เงินรางวัลของเธอก็ยังนำอยู่นะ
อืม ค่ะ
ตอนนี้เงินรางวัลรวมเนี่ยเกินไปเกินหนึ่งล้านเหรียญสหรัฐไปแล้ว
ค่ะ
ก็อาจจะได้รางวัลเป็นปีที่สองแต่ว่ายังอยู่ในช่วงต้นของการแข่งขันอยู่
อ่า แต่ว่าถึงแม้ว่าจะนี่เป็นแชมป์แรกของ แอลพี
อืม
จี เอ ทัวร์ในปีนี้ แต่ว่า เอ่อ รายการอื่นๆสิบ
ง่า
รายการที่ผ่านมาเนี่ย เธอก็จบอันดับต้นๆนะคะ
ใช่สะสมมาดี
อันดับสามอันดับสี่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืมก็ถือว่านี่เป็นแชมป์
อืม
แอล พี จี เอ รายการที่ ห้า ของเธอตั้งแต่เทิร์นโปรมาเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะคะ ปีที่แล้วเนี่ยก็ได้แชมป์ ซี เอ็ม อี Group Tour Championship ด้วยเมื่อเดือนพฤศจิกายนนะคะสุดยอดเทิร์นโปรมาได้
ครับ
ห้า ปี คว้าไปแล้วห้า
อืม
แชมป์ แอล พี จี เอ ทัวร์นะคะอืม
ใช่ รายการนี้ก็เรียกว่าท้ายๆก็ไม่กดดันมากเพราะว่านำห่างพอสมควรนะครับคู่ต่อสู้มีพลาดไปด้วย
ค่ะนำเยอะ ค่ะ อืม นะคะ แล้วก็วันสุดท้ายก็ยังคงรักษาฟอร์มได้นะคะ
อืม ครับ ส่วนคนอื่นๆของไทยนะครับอย่างประพังกรทวัฒนกิจในสกอร์เจ็ดอันเดอร์พาร์ได้อันดับที่สิบสี่อาภิชยายุบลสกอร์หนึ่งอันหนึ่งอันเดอร์พาร์ได้อันดับที่ยี่สิบเก้าร่วมแล้วก็ปาจารีอนันตฤการนะครับสกอร์อีเวนพาร์ได้อันดับที่สามสิบสามร่วมไป
อ่า ค่ะ
ฉลองแชมป์กับเธอเลย
สุดยอด
สุดยอดจริงๆนะ
นะคะ นี่โปรจีนได้แชมป์แล้วนะคะเดี๋ยวรอแมนยูค่ะ
อืม ครับ คือแอลฮะ แอล พี จี เอ ทัวร์เนี่ย
ค่ะ
นักกอล์ฟไทยไปแข่งเยอะเพราะฉะนั้นเวลาฉลองแชมป์เนี่ยนักกอล์ฟไทยก็จะมาช่วยฉลองกันนะ
อืม ค่ะ
อบอุ่นอบอุ่น
อ่ะ
อืม
ดีไม่จับโปรจีนโยนลงน้ำเนี่ย
โยนน้ำเปียกนะ
<laughs> ค่ะ